เขาปบหลอกเขาปบหลอก
เฮ้ยใครก็ได้พาบินไปตรงนู้นหน่อย ขวา
บินไม่ได้พี่ผมบินไปแล้ว
เออเออ
บิน
เออ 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 มา
มัน
ตีป้อม
ต้องมีเสียงด้วยเหรอ
ดีดีทุกคนก็โหมดใหม่มาก็เล่นแต่โหมดใหม่เลยนะ แล้วก็อีกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ทำกับโหมดใหม่ ก็คือโหมดใหม่อย่างที่รู้กันมันเล่นตัวเดียวกันได้นะครับ คลิปนี้เลยเป็นคลิประเบิดป้อมดีๆนั่นแหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมกับทีมงานเนี่ยจะระเบิดป้อมได้เร็วแค่ไหน และจะสนุกฮาแค่ไหนนะครับ ฝากกดไลค์ก่อนรับชมคลิปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไประเบิดป้อมกันเลย Let's go my brother my green Let's go โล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 มันต้องใช้ rune อะไรวะ rune critical ตีไวล่ะ
ตีไวยี่สิบหกอะ พี่ที่เข้าตีไว
จัดไป
โอ้โห
โอ้ กูรักว่ะกูรักอะกูรักเลยคอยต้องสาม
โอ้โห
easy ทีมเนี้ย เห็นหยิบป้อมของเราปะล่ะ หวานถูถีโฝ
ไปซิกเซเว่นเอ็ก
แผนก็ไม่มีอะไรเยอะเดี๋ยวเราจะไปเลนเดี๋ยวเราจะไปเลนที่มันเหมือนเดิมมันแหละนะแล้วก็เอ็มก็อมคลิปเข้าไปก่อนโดยไม่ต้องอมพวกพี่เข้าไปเพราะว่าพอคลิปเข้าไปแล้วเอ็มเดินออกมาแล้วพวกพี่จะเข้าไปงั้นเดี๋ยวโดนป้อมยิง
ไม้เจ็บ
อย่าอยู่ตรงคีบแล้วขอร้อง
อืมโอเคเอ็มก็จะอยู่ตรงคลิปแล้วกันป้อมล่าง
ผมรักคีบตัวนี้มาก
ชิบอกไปฟาร์มที่เหลือลงล่างปฏิบัติเอมาลูดูไปพร้อมกันชกกา
ไม่
ทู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 
ผมบริการ
ดูเก้งปลาไหลดีแบบมุ่งมั่นในการพุ่ง เข้าพุ่มขวาชิดริม ชิดริมประจันหน้า แอบตรงนี้ ขยับพุ่ม อมคิ้วเข้าไปอมคิ้วเข้าไป เดินเข้าไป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 
ปล่อยพี่ปล่อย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 
ปฏิบัติลุย จูจาจูตาปูปะโจปะโจชีโจเจโจเจโตแตะโตแตะปอแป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 ะไปลุย
ตัดป้อมตัดป้อมไม่ใช่ป้อมนี้มาแล้ว <laughs> รอเรียบว่ะ what the fuck the fuck เฮ้ยเฮ้ยไปเลยตัดป้อม
มาแล้วหนึ่งตัว เอาตีป้อม
อ่าคีบคีบพี่คีบคีบเข้าแล้วคีบเข้าแล้วตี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 
โปะปะโปะปะโปะปะยอมตายเลยให้ดินกบหน้าดีกว่าอยู่สร้างเสียศักดิ์ศรีเอาให้แตกเอาให้แตกแตกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออเสียไป เสียละชีพเพื่อชาติ โหเหลือนิดเดียวแล้วโอ้โห
เฮ้ยกลางโดน
เฮ้ยคลิปตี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 เองก็แตกละ
พี่ดูเรียกผมดิ
หนึ่งนาทีหมดได้ไปสองป้อมครับสวยแตกตรงกลางโดนแต่ว่าไอ้โบได้คืนมาอยู่ไป
กูไปกลางไปเราไปทวงคืน
อุ้ยเกือบแปลงร่างได้แล้วเก้าเก้า
แก๊งปลาไหลแก๊งปลาไหลเข้าตรงกลางก่อนตอนนี้เล่นมาเลย
ลุม อิชอิชอิชอีอีเก็บอะไรเก็บอะไรฟัดยับยับฟัดยับยับฟัดยับยับ
โอ้มันแปลงร่างว่ะถอยก่อน
โอ้แปลงร่างเราแตกหมดเลย
ตาย
ถอยก่อนเลยอ่ะกูถอยก่อนเลยอ่ะ
เฮ้ยมังกรสามอ่ะเฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนมันเอามังกรอ่ะ
เออ
โอ้ยดีมาก
ไปเร็วไปเร็ว อุ้ยมันโดนตามมาพี่
ใครแปลงร่างได้แปลงร่างไปก่อนเลยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรนะ
มันโดนป้อมตีตายไม่ต้องห่วงอะโง่งั้นอะ
โอ้ตาย
เฮ้ยใครแปลงร่างแปลงร่างได้ไปก่อนเลยไล่มันอย่าให้มันตีป้อมเราเฮ้ยเราอย่าเสียป้อมดิไม่งั้นมันจะเท่ากับมันแบบมันดันได้เท่าเรานะเว้ย
มันป้อมกลางมันมีอันนู้นนะตีให้ตายไม่แตกหรอกแม่งแต่มันไล่กูมึงดูดิ อย่างกับพยาธิ
ตุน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 
แล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมา
โอ้ไม่ไหวว่ะพี่เคยเป็นเรียน
แล้วเราเป็นฮีโร่พี่อือหืออ้าว
โอ้โหแข็งเลยกูเย็ดแม่กลายเป็นไอติม
พี่ตามมันไปเลยพี่ มาดิ ขาป้อมไปดิอืม
The Dark Slayer
เออก็
เกือบตายแล้วเกือบ ตายแล้วเฮ้ยเอาเอาป้อมหลังเอาป้อมกลางเอาป้อมกลางเอาป้อมกลาง
Dark Slayer เฮ้ย เฮ้ยเอา ป้อมล่างเอาป้อมหลักเอาป้อมหลัก
เฮ้ยใครก็ได้พาบินไปตรงนู้นหน่อยขวา
บินไม่ได้พี่ผมบินไปแล้ว
อ้า อ้า
บิน
อ้า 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 มา
แปลงร่าง
ตีป้อม
มีเสียงด้วยเหรอ
ตีป้อมตีป้อมเอาแต่ป้อม
ตัดป้อมแล้วเพื่อน
แปลงร่างแล้วก็เปลี่ยน
เอาเอาป้อมไปปูเอาป้อมไปเลยไม่ต้องสนใจเสียชีพอย่าเสียสัตว์เอาป้อมกลางด้วย
ได้แล้วได้แล้วไปเลย
เอาป้อมล่างด้วย
เดี๋ยวไปเอาให้ป้อมล่าง
ใจเย็นเย็น
เอาป้อมบน
เอาอยู่เอาอยู่พี่
เอาคลิป
เอ็มเอ็มไปเลยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เอาอยู่
เอาป้อมซ้ายเอาป้อมขวา
ป้อมนั้นเดี๋ยว
เออ
การเล่นเล่นจะแตกช่วยด้วยเฮลมีปรีด
ใครแปลงร่างมังกรได้อะเอาไว้กันเล่น
เฮ้ยมันจะเอาป้อมเราโอ้ย damage มันแรงเหลือเกินเฮ้ยไปล่างล่างล่างดันไปเลยดันไปเลยพี่นาพี่นาดันไปเลยครับพี่
พี่จะนามผมมาแล้ว
โบเอ็มเอ็มไปช่วยตรงนู้นก่อนไหม
ไม่เป็นไรผมเอาป้อมให้
โบโบโบพี่ว่ากลับมาเหอะโบพี่ไม่ไหวพวกพี่ไม่ไหวพวกพี่ต้านไม่ไหว น้องรัก
พี่นาไปพี่ผมมาแล้วลุยพี่
ย่าย่าย่าเราไปจบป้อมต่อไปได้เลยเอ็มจบป้อมต่อไปได้เลยสวย
ฟันฟันฟัน
ปล่อยพี่ปล่อยตีตีตี
เออจบไปเลยจบเร็วเล่น
จบไปเลยจบไปเลย
ตี
แก๊งหลอยป้อม
เออเออเออลอยป้อมแตกวะน่ะแตกวะน่ะ
เอาพี่
เออเออ
เอ้ย
แตกวะน่ะเออ
เออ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 
พอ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 อ่า กูบอกให้มึงพอ จบโคตรเร็วเลย
แต่ได้ค่ะ ไม่ถึงห้านาที
แม่งเอ้ยกูกูขอเท่บ้างเลยไหมแบบให้กูแปลง dark แล้วกูโดดฟิว landing ลงปั๊บตบแปะโอ้ยเฮียแม่ง ทุกคน มันแบบเท่เกินผมไปอีกตาหนึ่งนี่ยังกูไม่ยอม
อีกเกมนึง
round two โอเคครับตาที่สองครับศัตรูที่เราเจอก็จะประกอบไปด้วยซิปเซล เซลฟิตอิกกี้ไวโอเลตและวูคองนะครับก็เหมือนเดิมเราได้จบ
สองนาที
อ่าสองนาทีจบได้จะให้เหยียบหน้าเลยแบบขย้ำหน้าหยอกหยอก
โอ้โหทีมตรงข้ามขอ
จะไวขนาด
ชิดขวาพลทหารชิดขวาเป็นเรียงแถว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 ตอนเรียงหนึ่งชิดขวาดิเฮ้ย
ทีมตรงข้ามก่อนพี่ ติดอยู่ครับ
เออ ชิดชิดชิด ตรัดตึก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 ตรัดตึกตึกตึกโอ้ไม่ยอมหน้าจริงๆกูไปด้วยเอาดิ
รอด้วยรอด้วย
ตรัดตึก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 
ตึง
รอ
แอบแอบเอ็มไปหน่วยสวัสด
ตึงตึง
หน่วยพิฆาตป้อมสองตัวก็ยังดี
สองตัว
ไปตระตะตึงตะตึงตะตึงตะ
นี่เรียบร้อย
ตึงตะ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 
ตะตึงตะตึงตะตึง เอามารับ damage เฉยตีป้อมอยู่ต่อไปตีคน
ตึงตะ ไป
ตีคน
ตีคนตีอยู่แต่มันตีลำบากเหลือเกินมันเดินน่ะดีกลับเถอะกลับเถอะ
ย้ายย้ายจุดย้ายจุดรอบนี้ไม่ดีรอบนี้ไม่ดีไปมีแต่ตาย ถอยถอยถอย พลทหารชนะเกียร์คลิปเลนล่างปล่อยแม่งไปเลยถ้ามันจะเอา
ผมคีบผมคีบพี่ เอาใครเข้ามา ปล่อยพี่
โอ้ย
ตึกยึดป้อม
โอ้ยมันมามันมา
ยึดป้อมแล้วยึดป้อมแล้ว
ไม่ไม่ไม่
อืมตึงตึง
ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม
ตึงตึงตึง
ถอยถอยถอยโอ้เล่นกันแบบไม่มีสตรงสติ
ฮึบ
อมก่อนเกือบตาย
และป้อมล่างก็แตกด้วยในประเด็นอะอืมมันตีแตกเหมือนกันอะโอ้ไม่ไม่โบตราจริงๆเราเราแค่แบบสะกิดป้อมมันก็แตกแล้วอะไรอมอะไรมึงซิมึงอมใครมาด้วยนี่เพื่อนมึงอยู่นี่เพื่อนมึงอยู่นี่เนี่ย ไปแต่ตัว
มาไงวะเนี่ย
โอ้ ช่วยด้วยเจออีกนิวแม่ง Dragon Slayer
ดูด้วยใครจะทำจิมมี่
อ๋อแล้วไอ้โบไอ้โบไอ้โบไล่ฆ่าอยู่ไอ้โบไล่ฆ่าอยู่ไอ้โบไอ้โบมันมาบอทโหดว่ะ
เขาแปลงร่าง
เฮ้ย มันแม่งไล่ทุบมังกรเลยว่ะมันคิดว่ามันเป็นใครวะมันคือ Dragon Slayer ผู้พิชิตมังกร
อ้าวทำไมไม่แปลงร่างวะอ๋อไปกดรีคอร์
เลนบน
ไป
โถ
เลนบนมีเกาะกูก็ไม่สนแล้วชนะบอก
อืมไปไหน
จะเอากูจะเอาโอ้มันแปลงร่างสู้
อืม
อะไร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 อ๋อแล้วโอ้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 ยอะไรล่ะไม่อะไรหรอกรักนะโอ้ยวิ่งฟิวกลายเป็นตัวเล็กน่ารักเอ็มเอ็
ไป อ่ะ พี่เออพี่ ปวด เอาแล้วพี่ไป
ไม่ไหวแล้วโอ้
มเลนล่างอมคลิปไปกิ้งไหมหน่อยดิเอ็มเอ็มเลนล่างอมคลิปกิ้งไหมหน่อยดิเอ็มเอ็มเอ็มเลนล่างคลิปไปหน่อยเอ็มเอ็มเอ็มเลนล่างคลิปอมคลิปไปหน่อย
ไปพี่กำลังไป ผมวิ่งจูบ
เอ็มเร็ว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 เอ็ม
โอ้พี่เอ้ยสงสารมันหน่อยเถอะ
ไปก่อน
มาแล้วมาแล้วกิ้งไปแล้วกิ้งไปแล้วนั่นจุดจุดนี้ปล่อยคีบแล้วตีแล้ว
ตีคนตีคนตีคนตุตุตุ
ต่อย ตบ คีบห้ามตายอืม
ตุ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 
เออ นี่นี่ใช้ทุก skill ผมใช้ทุก skill
เอาไอซิปเอาไอซิป ไม่ต้องเอามันไม่ต้องเอามัน
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดว่ายว่ายว่ายพี่อะวิ่ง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 
เว้ยเว้ยเว้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ย
เอ็งอมคลิปเข้าไปในป้อมเลยเดี๋ยวพี่ตามไปเอ็ม
พี่ พี่อย่ามาหลอกผม
มาพี่มี
ผมจะไปยังไง
พี่มีแปลงร่างเพราะพี่คืออุลตร้าแมน
ไหนพี่แปลงร่างที่พี่จะได้ dark ไหม
ได้แล้วพี่มั่นใจในตัวพี่ว่าพี่กดมาแล้วพี่จะได้ Dark Slayer
โอเค ได้เลยพี่นี่ไงจังหวะนี้แหละพี่ย่า
มามาเอ็มเอ็มมาเอ็มมาเอ็มมา
กำลังไป
เล่นบนเล่นบนเห็นปะเล่นล่างไป
ไปเลยพี่ไปเลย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  เดี๋ยวผมกิ้งเข้าไปเดี๋ยวผมกิ้งเข้าไปหลบหลบหลบ
ไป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 อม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 
อืมกิ้งมาแล้วพี่ตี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  ตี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 จบ
เขาไม่สนใจเขาไม่สนใจเขาไม่สนใจ
พี่ได้ Dark พี่ได้ Dark พี่ได้ Dark พี่จะพาเองหนีไป กูไปละ โจมตีกับหลังเต็มกำลัง
เด็ด
ไอ้เหี้ย โอ้ยบอส วิ่ง
อยู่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  วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวพี่ดันไปเองเดี๋ยวพี่ดันไปเองพี่จะเสียสละตัวเอง โหมดโคตรปั่นเลย
โอ้
ตุ๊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 
ป้อมบนได้แล้วป้อมบน
ไม่ตายไหม
ตายแล้วไอ้ลิงอ่ะ
ลิงกัด
ตะตะตึงตึงตึงใครได้ dark บอกเด้อ พาบินไปด้วย เอาวะเปิดอย่างนี้เอาป้อมด้วย
เออผมกำลังไปผมกำลังไปสิบวิพี่ สิบวิมิกกี้
ตะตึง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 
เฮ้ยพี่พี่พี่เข้าไปเอาบันเหล็กมันได้ไหม
ได้
แบบ
มาดิปูมาปูมาปูมา ปูมานี่
เฮ้ยคิดมันพี่
ปูไม่ได้ เอ้ยปูลากมันปูปูนิ่งสลบเจอกับความเคลื่อนไหวปูลากไว้ชนะมานี่ชนะมากับกูพวกกูเนี่ยอยู่ตรงนี้
ไม่ทันแล้วพี่
แปลงร่างเลยใครแปลงได้
กูแบกไม่ได้เพื่อนแล้วมึงมาหลอกใครจะทำ
มาหน่อยดิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยถอยเถอะถอยเถอะ
กดยิ้วอ้วกบินเลยบินทะเลเล่นลง
ถอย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 
เฮ้ยลิงแม่งเนียนจะเอาบน
กำลังจะไปเคลียร์ครับแต่ผมน่าจะเคลียร์
อย่าเราเอาไหม ไปอย่างนี้เลยพี่เอ้ย
ตู
มันเป็นแล้ว
ตู
พี่พี่คิดไม่ได้เข้าไป
ไปละไม่สนใจคลิปด้วยนี่แหละ
คลิปเข้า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 
เปีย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  เล่นโคตรเปลี่ยนเลยไม่ว่าหมดไหนก็เล่นเปลี่ยนได้นะครับอยู่ที่ตัวบุคคลเรียบร้อยครับตาสองได้เท่ว่ะ ขอบคุณมากครับทุกคนโอ้โห เอ็ม วี พี ด้วย ครั้งที่ หนึ่งพันแปดร้อย ว่ะโอเคครับทุกคนสำหรับโหมดนี้นะครับรอบนี้ก็เล่นแบบเกรียนป้อมนะก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อยนะครับรวดเร็วทันใจรอบแรกสี่นาทีรอบที่สอง หกนาทีสามสิบวินะครับก็ลองเอาไปเล่นดูนะสำหรับทีมนี้นะครับปลาไหลสามปลาไหลสี่ปลาไหลห้าจะเอากี่ตัวก็แล้วแต่นะครับแต่ผมว่าห้อยตัวอื่นไปหน่อยก็ดีนะปลาไหลหมดเลยก็ไม่ดีครับต้องมีอย่างชิโบะฟาร์มอย่างเงี้ยแล้วก็ support สักตัวแจมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝาก TikTok น้องเอ็มด้วยผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเกี่ยวกับสายไฮไลท์แล้วก็สายโปรนะครับไปดูได้